สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้จะมาเฉาะฝรั่งให้ดู อันนี้เอาล้างเรียบร้อยแล้วนะ แกะตัวเดียวแล้ว เฉาะยังไงไม่ให้มีเม็ดติดไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันง่ายหรือมันยากยังไง หรืออาจจะมีเม็ดติดไปด้วยก็ได้อะไรเงี้ย ลองดูนะ วิธีการก็ง่ายๆ ล้างทุกอย่างหมดแล้ว มือมีดฝรั่งนะคะ เราก็เริ่มหาแนวมันก่อน หาแนวมันเพื่อจะได้เฉาะลงง่ายๆ ไอ้ตัวแรกเนี่ยมันจะไม่ลง จะนิ่มแบบนี้นะ แล้วก็กะจังหวะ กะจังหวะ แล้วก็ดัน กะจังหวะแล้วก็ดัน แต่ฝรั่งตัวนี้มันจะไม่ค่อยมีเม็ดอยู่แล้ว แมงพันกิมจู ไม่ต้องลงไปลึกอะแล้วก็งัดนะ ไม่ต้องลงลึกงัดนี่ผ้าก็สะอาดนะ มาใส่จานใส่แล้วกัน มองเห็น นี่นะ กดลงไปแต่ไม่ต้องลึกเห็นนะ ดูประมาณมีดแค่นี้ แล้วก็แงะ ก็แงะ อ้าว อุ้ย ขออภัยสั่นสะเทือน นี่แค่นี้พอเห็นไหม แล้วก็แงะ คือไม่ต้องลงมีดลึกอะ แล้วก็งัดเลย เพื่อไม่ให้เม็ดมันติดมา แล้วก็กะให้ชิ้นมันไล่ๆกันด้วย ทำไปเรื่อยๆจนรอบลูก นะ กะจังหวะประมาณเนี้ย ท้ายอาจจะแงะยากนิดนึง นี่ก็แบ่งหน่อย ชิ้นสุดท้ายเราก็ใช้มีดเลย เพราะมันไม่ค่อยออก จะเห็นว่าเม็ดมันอยู่ข้างในหมดเห็นไหม ไม่มีข้างนอกเลย นี่เราก็ทำแบบนี้ ตรงนี้ไม่กิน เพราะมันไม่ออกรสชาติแล้วมันไม่อร่อย มันเหมือนมีเม็ดก็ออกอีกหน่อย ระวังมือด้วยแล้วกันเพื่อนๆ กะว่าไม่มีเม็ดแล้วนะ แล้วเราก็มอง ผ่าประมาณอย่างนี้เลยนี่ เราต้องการตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ตัดให้ออก ก็แค่2ชิ้น แล้วเราก็มาจัดลงจาน มีพริกเกลือด้วยนะ พริกเกลือสวยงาม เวลาจัดสักครู่ จัดไล่ไปเรื่อยๆ ตัวชิ้นที่ไม่สวยเราหลบไว้ข้างใน เนี่ยเป็นชิ้นไม่สวยเราหลบไปข้างใน ล้ม จานดัน แล้วเราก็เรียงไปเรื่อยๆ วนไปรอบๆ ประมาณนี้ ที่ไม่สวยเราหันเข้า เอาหงายทำไม มันไม่เต็มจานอะเนาะ มันก็เลยบิด ประมาณนี้ ก็เป็นฝรั่งก็เป็นของกินเล่นนะ ของที่ใครๆก็กินได้ ถ้ามีฟันนะ <laughs> สรุปว่าถ้ามีฟัน คนแก่ไม่ค่อยชอบ เพราะว่าฟันไม่มี ประมาณนี้ แต่ไม่ค่อยสวย ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ได้แล้ว ฝรั่งแบบไม่มีเม็ดเลยนะคะ เอาไปกินจิ้มพริกเกลือ หรือจะกินเล่นๆก็อร่อยนะ มันเป็นพันธุ์กิมจู ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ